เพื่อที่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้ประโยชน์จากขวดน้ำเปล่ากันนะคะ เพื่อที่จะทำเสาให้กับออมชมพูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ใครมีขวดน้ำเปล่าที่บ้านนะคะ แล้วถ้าปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้เลื้อยนะคะ สามารถทำได้หมดเลยค่ะ เป็นออมชมพูเป็นพลูด่างหรือไม่ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างขาว ก็สามารถใช้ขวดน้ำเปล่าแบบนี้ทำได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ออมชมพูกระถางนี้นะคะ ตอนนี้เขาเลื้อยเลื้อยออกมาเยอะมากเลยนะคะ เลื้อยออกมายาว ยาวมากแล้วนะคะ เราก็เลยจะทำการทำเสาให้เขานะคะ โดยใช้ขวดน้ำเปล่านะคะ โดยใช้ขวดน้ำเปล่านะคะทำเสาให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาต่อเสาให้ออมชมพูแล้วเราก็ทำการตัดก้นขวดนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขวดประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะคะ ไปทำเสาให้กับออมชมพูกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราตัดตรงก้นขวดนี้นะคะ เพื่อที่ นี่นะคะ ตัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาทั้งสี่ขวดนี้นะคะ แล้วก็เปิดฝานี้ออกนะคะ เพื่อไปสวมใส่กันนะคะ ต่อให้เป็นเสาเส้นตรงนะคะ นะคะ เมื่อเราตัดแล้วนะคะ เราก็เอาขวดที่สองนะคะ มาต่อ มาต่อขวดนี้นะคะ แล้วขวดที่สามที่เราตัดก้นแบบนี้แล้วก็มาต่อไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ขวดที่สี่แล้วก็มาต่อไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้เสานี้นะคะ แล้วเราก็ไปปักไว้ในกระถางของออมชมพูกันเลยค่ะ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็เตรียมมาลงกระถางเลยค่ะ เราก็หามุมลงกระถางเลยนะคะ แล้วก็จะหามุมลงกระถาง เพื่อที่จะเอายอดยาวๆของเขาพันกับเสาแบบนี้นะคะ เราก็เตรียม เอาเขาลงไปในดินเล็กน้อย นี่นะคะ เอายอดยาวๆแบบนี้นะคะ มาพันกับขวดน้ำเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใช้พลาสติกล็อกนะคะ ใช้พลาสติกล็อก ล็อกเขาให้ติดกับเสาแบบนี้นะคะ เราก็จับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาพันเสาเลยค่ะ พันเสาเลยนะคะ พันเสาเข้าไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้เขาขึ้นมาอยู่บนนี้นะคะ เราก็เอาใช้พลาสติกล็อกนะคะ ใช้พลาสติกล็อก ล็อกเขาแบบนี้เลยค่ะ ล็อกเขาให้พันรอบๆเสานี้เลยนะคะ ต้นที่สาม พันเขารอบๆอีกครั้งนะคะ ค่ะนี่นะคะเราใช้ขวดน้ำเปล่านะคะ ขวดน้ำเปล่าเก่าๆนะคะ มาทำเสาให้ออมชมพูแบบง่ายๆเลยนะคะ ขวดน้ำเหลือๆนะคะ เรามาทำเสาให้ออมชมพู หรือว่าต้นไม้ที่เป็นลักษณะไม้เลื้อยนะคะ เราสามารถทำเสาได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวพลาสติกล็อกนะคะ ยึดล็อกเขาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กระถางออมชมพูที่มีเสาเป็นขวดน้ำแบบนี้ค่ะค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ